ในตามที่เมื่อวันที่ 4 พฤษภานะครับเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษเนี่ย ได้เกิดเหตุนะครับกระทำอนาจาร นะครับขึ้นที่หมู่ 3 นะครับตำบล ด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ ปรากฏ รายละเอียดตามหน้าสื่อมวลชนนะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียในหลายประเด็น เรื่องนี้ต้องเรียนว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับท่านพลตำรวจโทธราวุฒิธนายุทธวุฒิจรัสธำรงได้มีความห่วงใย ในเรื่องนี้นะครับเป็นอย่างมากนะครับจึงได้มอบหมายให้ผมนะครับพลตำรวจตรีนายวัฒน์ประจำชิดรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับท่านพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุข นะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีเกรียงไกรวุฒิพานิชผู้การจังหวัดสุพรรณบุรีลงมาดูรายละเอียดด้วยตัวเอง นะครับวันนี้เมื่อเช้าผมได้ไปดูที่เกิดเหตุ นะครับโดยละเอียดซึ่งขณะนี้เนี่ยกองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจที่เกิดเหตุซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับโดยได้พูดคุย นะครับกับ คุณแม่ของผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยที่อยู่ที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็เจอกับคุณพ่อเลี้ยงนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะครับต้องเรียนว่าเรื่องนี้นะครับ เราลงมาดูแลตรงนี้นะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่น ว่าเราจะดำเนินคดี นะครับอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง นะครับและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยรวดเร็วนะครับที่สำคัญคือโดยรวดเร็วแล้วก็ทำให้ครบถ้วนนะครับวันนี้ผมได้ นำทีมของคณะ ฝ่ายกฎหมายของกองคดีนะครับกองกฎหมายและคดีภาค 7ลงมาตรวจสำนวน และเพิ่มเติมการสอบสวนให้ครบถ้วนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับต้องเรียนว่า <laughs> ได้มีการ แจ้งข้อกล่าวหานะครับกับนายโสพลไปแล้วนะครับข้อหากระทำอนาจาร กับบุคคลที่อายุเกินกว่า 15 ปีข้อหาหนึ่ง นะครับแล้วก็กระทำอนาจารต่อบุคคลที่อายุไม่ถึง 15 ปีข้อหาหนึ่งนะครับแล้วก็เรียนว่ายังมีการดำเนินการนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการสอบพยาน ที่จะแจ้งข้อหากับผู้ต้องหารายนี้เพิ่มเติม ให้ครบถ้วนนะครับรวมถึง เหตุการณ์หลังจากที่นะครับมีการแจ้งข้อหาไปแล้วครั้งแรก นะครับนายโสพลได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ซึ่งอาจจะเข้าความผิดนะครับเราก็จะดำเนินการให้ครบถ้วนเช่นกัน นะครับอันนี้ต้องเรียนว่าเราจะดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็คาดว่าจากการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งตอนนี้นะครับพนักงานสอบสวนของโรงพักด่านช้างได้ดำเนินการไป คืบหน้าไปมากนะครับทั้งการสอบพยานการตรวจนะครับรอยบาดแผลแล้วก็ส่งตรวจประวัติของผู้ต้องหานะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับสามารถตรวจให้อย่างรวดเร็ว ต้องเรียนว่าอีกประเด็นหนึ่งที่มีข่าวนะครับว่ามีการที่จะ ให้มีการไกล่เกลี่ย กับคู่กรณีนั้นต้องเรียนนะครับเรียนว่า คดีนี้เป็นความผิดอันยอมความไม่ได้ นะครับแล้วตำรวจเองไม่ได้มีแนวทางที่จะให้ไกล่เกลี่ยใดๆทั้งสิ้น อาจจะเป็นการที่ได้รับฟังหรือ คลาดเคลื่อนนะครับจากหลายๆฝ่ายหรือเป็นความกังวลใจของผู้เสียหายซึ่งได้ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็พูดคุยผู้เสียหายชัดเจนไปแล้วนะครับทางทั้งคุณแม่แล้วก็ตัวคุณพ่อของ น้องก็มีความเข้าใจในประเด็นนี้แล้วนะครับสำหรับการกระทำของเจ้าที่ตำรวจในช่วงแรกนะครับซึ่งอาจจะมีการพูดจาหรือทำอะไรให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ไปบ้างก็ดีนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดกระแสนะครับและเกิดความเสียหายในภาพรวมได้ เรื่องนี้นะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับได้มอบท่านพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุขนะครับเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับซึ่งถ้าหากตำรวจดำเนินการหรือมีพฤติการที่ไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับเราก็จะดำเนินการทางวินัยและอาญาโดยครบถ้วนเช่นกันครับ
ในเบื้องต้นตอนนี้เรามีการแจ้งข้อกล่าวหา ข้อหาอะไรกับผู้ใดบ้างครับ
ครับแจ้งความกับนายโสพลนะครับหรือตั้มนะในข้อหา2ข้อหานะครับข้อหาแรกคือข้อหากระทำอนาจาร นะครับกับบุคคลที่อายุเกินกว่า15 ปี นะครับแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งคือกระทำอนาจารกับบุคคลที่อายุไม่ถึง15 ปี นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนว่า ขณะนี้กำลังดำเนินการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม นะครับเพื่อที่จะแจ้งข้อหา อื่นเพิ่มเติมอีกนะครับภายในวันนี้ นะครับรวมถึงเหตุการณ์ที่เขาไปโพสต์ Facebook นะครับซึ่งอาจจะเข้าข้อความผิดอาญาอื่นก็จะดำเนินการเช่นกันครับ ขณะนี้ก็มีความเข้าใจตรงกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าเราลงมาวันนี้เนื่องจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นั้นห่วงใย นะครับจึงลงมาดูแล้วก็กำชับ เรื่องการสอบสวนโดยเฉพาะคณะ กรรมการสอบสวนเนี่ยนะครับทางฝ่ายกฎหมายก็ลงมาช่วยดูอีกแรงหนึ่งเพื่อให้เกิดความครบถ้วนแล้วก็รอบคอบที่สุดครับ